สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao girl Official เนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาต้อนมาฝากทุกท่านอีกแล้ว สำหรับในคลิปนี้ก็คือเก่าเนาะ พัดก็มีเรื่องราวดีๆ จากทางประเทศไทย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชม และก็ได้ฟังไปนำกัน นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั่นเองเนาะ ส่วนที่ไปที่มาของคลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าในช่วง 2 วันก่อนพี่น้อง ประมาณช่วงวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาเนาะ พัดเองก็ได้ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งจากทางเพจกรมการท่องเที่ยวของทางประเทศไทยเพิ่นลงเอาไว้พี่น้อง ก็คือโพสต์นี้เลยเนาะ ເຊິ່ງເນື້ອຫາໃນໂພສດັ່ງກ່າວກໍຄືເພິ່ນໄດ້ລົງຂ່າວອັບເດດກ່ຽວກັບເລື່ອງທີ່ປະເທດໄทยนี่นะ ໄດ້ກາຍເປັນໂລເຄຊັນຍອດຮິດທີ່ຕ່າງປະเทศนี่หลั่งไหลเข้ามาถ่ายทำหนังฮอลลีวูด โดยใช้สถานที่ต่างๆ ในไทยนี่กว่า 58 จังหวัดเนาะ เป็นโลเคชันหลักในการถ่ายทำ ຈົນເຮັດໃຫ້ປີ ພ.ສ. 2566 ที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยสามารถโกยรายได้เข้าประเทศสูงถึง 6,600 ล้านบาทกันเลยท่านผู้ชม และเมื่อพัดเองได้เห็นข่าวข่าวนี้แล้วพัดก็รู้สึกยินดีกับประเทศไทยหลายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็อยากขอชื่นชม เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือปี พ.ศ. 2566 ทางภาคส่วนต่างๆ ของทางประเทศไทยเพิ่นก็ล้วนแต่มีการพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งอีหลีเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านเศรษฐกิจสังคม ทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน และทางด้านการท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันพี่น้อง ทางประเทศไทยเพิ่นแฮ่งให้ความสำคัญเนาะ ຈົນໃນຊ່ວງທ້າຍປີທີ່ຜ່ານมา ไทยก็ได้ไปกวาดอันดับโลกหลายรายการกันเลย บ่ว่าสิเป็นในการจัดอันดับเมืองที่มีผู้มาเยือนหลายที่สุดในโลกประจำปี พ.ศ. 2566 กรุงเทพมหานครนี่ก็ขึ้นเป็นอันดับ 1 ของโลกเนาะพี่น้อง ด้วยตัวเลขนักท่องเที่ยวสูงถึง 22.78 ล้านคน แซงกรุงปารีสซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตของคนทั่วโลกไปไกลเลยเนาะ โดยปีนี้ตัวเลขนักท่องเที่ยวของกรุงปารีสก็คือจะอยู่ที่ 19.10 ล้านคนเนาะท่านผู้ชม และนอกจากนี้เมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเนาะ ทางเพจอาเซียนสกายไลน์เพิ่นก็ยังได้ลงข่าวอัปเดตว่าประเทศไทยนี่ได้ไปติดอันดับ 9 ของโลกเนาะ ประเทศที่มีผู้มาเที่ยวชมหลายที่สุดประจำปี พ.ศ. 2566 พี่น้อง ด้วยตัวเลขผู้มาเยือนสูงถึง 32.6 ล้านคนกันเลยเนาะ โดยในการจัดอันดับครั้งนี้ก็คือประเทศไทยจะแซงมาเลเซียขึ้นมา 3 อันดับด้วยกันเนาะ ในกลุ่มอาเซียนของเฮา มาเลเซียในปีนี้มีตัวเลขนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 26.8 ล้านคนท่านผู้ชม ເຊິ່ງຈະຢູ່ໃນອັນດັบທີ 12 ของโลกเนาะ และนอกจากนี้ประเทศไทยก็ยังแซงประเทศเกาหลีใต้ขึ้นมาถึง 11 อันดับกันเลยพี่น้อง ເຊິ່ງໃນປີນີ້ເກົາຫຼີໃຕ້ก็คือจะอยู่อันดับที่ 20 ของโลกเนาะ ประเทศที่มีผู้มาเยือนหลายที่สุด ເຊິ່ງมีจำนวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ที่ 17.2 ล้านคนนั่นเอง และนอกจากนี้ไทยก็ยังได้ไปติดอันดับ 1 ใน 23 สถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกปี พ.ศ. 2566 นำอีกเนาะ ດ້ວຍເຫດຜົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃນຊ່ວງປີທີ່ຜ່ານมา ไทยจึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโลเคชั่นยอดฮิตที่ชาวต่างชาตินี่เลือกที่จะยกกองมาถ่ายทำเนาะ บ่ว่าสิเป็นการถ่ายโฆษณา สารคดี รายการทีวี จนรวมไปถึงการถ่ายภาพยนตร์เรื่องยาวกันเลยเนาะท่านผู้ชม โดยจากสถิติการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในไทยปี พ.ศ.
2566 ประเทศไทยนี่ก็คือเป็นโลเคชั่นถ่ายหนังให้กับต่างประเทศหลายถึง466เรื่องกันเลยเนาะเฮ็ดให้มีเงินลงทุนอยู่ภายในประเทศสูงถึง 6,600 ล้านบาท ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสถิติจำนวนรายได้สูงสุด นับตั้งแต่เพิ่นมีการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในไทยเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ซึ่งข้อมูลนี้ก็คือเป็นข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยในจำนวนหนังต่างประเทศ 466 เรื่องที่ยกกองมาถ่ายในประเทศไทยนี่เพิ่นบ่ได้มาลิ้นๆได้ท่านผู้ชม ก็คือเพิ่นมาจาก 40 ประเทศทั่วโลกกันเลยเนาะ โดยประเทศที่เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยที่มีเงินลงทุนสูงสุดก็คือจะมี 5 ประเทศด้วยกันพี่น้องหนึ่งเลยก็คือสหรัฐอเมริกาเนาะมีจำนวนการถ่ายหนังทั้งหมดอยู่ที่ 34 เรื่องเนาะพี่น้อง และมีเงินลงทุนสูงถึง 3,184 ล้านบาท 2 ก็คือเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเนาะท่านผู้ชม มีเงินลงทุนอยู่ที่ 707 ล้านบาท 3 ก็คือประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนาะมีเงินลงทุนอยู่ที่ 471 ล้านบาท และ 4 ก็คือเยอรมนีท่านผู้ชม มีเงินลงทุนอยู่ที่ 438 ล้านบาท และ 5 ก็คือประเทศเกาหลีเนาะซึ่งมีเงินลงทุนอยู่ที่ 344 ล้านบาทนั่นเอง และนี่แหละพี่น้องจึงนำไปสู่การสร้างรายได้เข้าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ภาพรวมสูงถึง 6,600 ล้านบาทกันเลยเนาะซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหลายเนาะจากปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง 2,000 ล้านบาทกันเลยท่านผู้ชม ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางประเทศไทยเองเพิ่นก็ได้มีนโยบายในการลดหย่อนภาษีนำแน่เนาะพี่น้อง จึงเฮ็ดให้ต่างชาตินี่ตัดสินใจยกกองเข้ามาถ่ายทำหนังในประเทศไทยหลายขนาดนี้ ส่วนสถานที่ที่ทางกองถ่ายจากทั่วโลกนี่เพิ่นนิยมใช้เป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำโดยรวมก็คือจะมีทั้งหมดอยู่ 58 จังหวัดด้วยกันเนาะก็ถือได้ว่าเกือบทั่วประเทศไทยเลยพี่น้อง ส่วนสถานที่ยอดฮิตที่ขึ้นเป็นโลเคชั่นอันดับหนึ่งนั่นก็คือกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเองเนาะซึ่งมียอดการถ่ายทำหนังต่างประเทศสูงถึง 282 เรื่องกันเลยท่านผู้ชมสำหรับสถานที่ยอดฮิตก็สิมีวัดอรุณเนาะและก็สถานีหัวลำโพงเป็นต้น และต่อมาอันดับ 2 ก็คือจังหวัดชลบุรีเนาะท่านผู้ชม ซึ่งมีจำนวนการถ่ายหนังต่างประเทศอยู่ที่ 77 เรื่องนั่นเอง โดยสถานที่ยอดฮิตที่เพิ่นมักไปถ่ายทำก็คือจะมีชายหาดพัทยา เกาะล้าน เกาะสีชังเนาะ และต่อมาอันดับ 3 นั่นก็คือจังหวัดสมุทรปราการเนาะ มีจำนวนการถ่ายหนังทั้งหมด 60 เรื่อง ส่วนอันดับ 4 ก็คือจังหวัดปทุมธานีเนาะ 52 เรื่อง และอันดับ 5 ก็คือจังหวัดภูเก็ตเนาะ 47 เรื่องด้วยกัน และนอกจากนี้ก็ยังมีจังหวัดอื่นๆ หลายกว่า 58 จังหวัดเกือบทั่วประเทศไทยกันเลยท่านผู้ชม ซึ่งนอกจากกองถ่ายหนังแล้วก็ยังมีกองถ่ายโฆษณา รายการทีวี และอื่นๆ อีกมากมายเลยเนาะที่ชาวต่างชาติเพิ่นหลั่งไหลเข้ามาใช้โลเคชั่นในประเทศไทยในการถ่ายทำซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเนาะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งในช่วงปีพ.ศ.
2566 ที่ผ่านมา ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรเนาะท่านผู้ชม เอาเนาะ บัดนี้เฮาก็มาถ้าติดตามเบิ่งกันในปีนี้ปี พ.ศ. 2567 ว่าการท่องเที่ยวไทยในปีนี้สิบูมส่ำใดเนาะ สำหรับโตพัดเองพัดเชื่อว่าบูมแน่นอนท่านผู้ชม เพราะว่าในช่วง 2 วันที่ผ่านมาพัดได้เห็นข่าวจากทางเพจซีเซียสแตทเพิ่นลงเอาไว้ ก็คือประเทศไทยนี่ได้ไปติดอันดับที่ 15 ประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของโลกไปแล้วเนาะท่านผู้ชม และนอกจากนี้ทางเพจโปเกชิปไทยแลนด์เพิ่นก็ยังได้ลงข่าวว่าในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยนี่ได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวหลายกว่า 600,000 คนกันแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอาทิตย์แรกของปีนี้เนาะ โดยท็อป 5 อันดับแรกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยในปีนี้ก็คือจะมี 1 เลยก็คือประเทศจีนเนาะ 2 มาเลเซีย 3 รัสเซีย 4 เกาหลีใต้เนาะ 5 ก็คืออินเดียนั่นเองท่านผู้ชม โอ้โห ในปีนี้ก็คือสิบูมแฮงอีหลีเนาะ สำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทย เพราะว่าอีกบ่เท่าใดเดือนนี้ก็สิฮอดเทศกาลสงกรานต์แล้วท่านผู้ชม ซึ่งพัดเองเชื่อว่าประเทศไทยเพิ่นต้องจัดหนักจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างให้สมกับเป็นสงกรานต์มรดกโลกเป็นที่แน่นอนเนาะ และในปีนี้เฮาก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันว่าประเทศไทยนี่สิมีการพัฒนาไปส่ำใดเนาะพี่น้อง และจะติดอันดับโลกทางด้านใดแน่จั่งใด เฮาก็ถ้าติดตามเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลย สำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้เนาะ ที่พัดได้หยิบยกเอามาต้อนมาฝากทุกท่าน ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหา หรือว่ามีคำเว้าคำจาใดที่พัดเว้าผิดพลาดไปประการใด พัดต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ ณ ที่นี้นำเนาะ สำหรับในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำเนาะ สำหรับในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าพี่น้อง มีแต่พัดสิขออวยไซให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิป จงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆ รวยๆ มีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปเนาะ สำหรับในมื้อนี้พัดต้องขอโตลาไปก่อนเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี